สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นะครับ วันนี้พามาดูปลากัดนะครับ อีกรอบนึงนะครับ นะฮะมาร้านพี่เล้งนะครับนะครับ เป็นปลากัดสายกัดนะครับ แล้วก็ปลากัดสวยงามนะครับ นะฮะร้านนี้สุดๆไปเลยครับ แนะนำนะครับ นะฮะปลาค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็กัดเก่งด้วย นะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่ามีสายพันธุ์อะไรที่น่าเลี้ยงมั่งนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผม ผมจะนะครับซื้อไปเลี้ยงครับวันนี้นะครับ นะฮะซื้อไปเลี้ยงแล้วก็ไปเพาะด้วย พี่เล้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับพี่เล้งครับสวัสดีครับพี่เล้งพอดีว่าผมอยากจะมาเพาะ ไปขาย นะครับ อยากอยากทราบสายพันธุ์ปลากัดว่ามี สายพันธุ์อะไรบ้าง แล้วก็ที่ที่ที่กำลังขายดี
ตอนตอนนี้นะครับก็จะเป็นแกลเล็กซี่นะครับ
ครับ
ก็คือ
เป็นกาแล็กซี่นะฮะ
ปลาพวกนี้นะครับผม
อ๋อ อันนี้เป็นไม่ใช่สายกัดใช่ไหมพี่เป็นสายสายโชว์ใช่ป่ะครับ
ไม่ใช่นะครับ สายโชว์นะครับ
โอ้ อ๋อไอที่กากบาทนี่คือจองหมดแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรครับเนี่ยพี่
อันนี้เป็นสีแดง แดงแกลเล็กซี่
มันเหมือนสีช็อกโกแลตเลยนะพี่นะ อ่า อ่ะพี่ถือให้ผมหน่อยอ่านี่นี่ใส่ พี่เล้งขายตัวเท่าไหร่ครับอย่างนี้
อันนี้ก็อยู่ระหว่างคนสองร้อย นะครับ
อ๋อสองร้อยนะฮะ อันนี้กี่เดือนแล้วครับครับพี่เล้งครับ
อันนี้เป็นปลา ประมาณสามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนนะครับ
สามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนอ่าพี่เล้งลองแนะนำหน่อยดิว่าเพราะผมซื้อไปเนี่ยแล้วผม จะไปเพาะเนี่ย นะครับวิธีการ ยังไงครับ
วิธีการของปลาพวกนี้นะครับ เวลาเราเพาะนี้ เราก็เตรียมตัวเมีย ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ
ครับ อ๋อนี่ตัวเมียนะฮะ
ตัวเมียนะฮะเมียแกลเล็กซี่
อ่านี่เป็นตัวเมีย
กับตัวผู้ แกลเล็กซี่นีโมถ้าเราเข้าคู่กันนะครับ เราควรเทียมทิ้งไว้ สัก สามสี่วัน
สามสี่วัน
นะฮะ แล้วเราค่อยเตรียมอุปกรณ์พร้อมที่ว่าจะลงเพาะได้เลย
อ่า
ครับ
อ่าอย่างผมเนี่ยอยู่อยู่เป็นคอนโดเนี่ยนะครับต้องพื้นที่มันน้อยแน่นอนนะครับนะฮะผมจะ ใช้ ใช้ใช้พัสดุประมาณไหนครับ
ถ้าถ้าเป็นกะละมังนะฮะก็ใช้กะละมังซักผ้านะฮะก็จะเหมาะ
อ่าฮะ แบบนี้ได้ไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เนี่ย
ประประมาณนี้จะเล็กไปนะฮะต้องประมาณนี้
เล็กไปใช่ไหมฮะ นี้อย่างนี้ได้ไหมฮะ
ประมาณ อันนี้ก็ได้ครับในถังสีก็ได้
ถังสีอย่างนี้นะฮะโอ้นะฮะ
ใช่ครับ
อ่าฮะเสร็จแล้วเราก็มาเลือกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เลือกสมมุติว่าแม่มันเนี่ยตัวแม่สีแดงเนี่ยครับ
ถ้าแม่สีแดงคงเป็นกาแล็กซี่นะฮะมันจะแจกลูกปลาได้ทุกสี
ใช่ โอ้
อย่างกรณีเหมือนตัวนี้ที่ในในภาพนี้นะครับ
ในภาพนี้ใช่ไหมครับ
ออกมาได้หมดทุกสี แต่แล้วแล้วเราจะไม่เหมือนกันสักตัว นะฮะ
แล้วตัวพ่อต้องเป็นสีสีไหนครับ
ตัวพ่อนี้ก็คือ
สมมติเป็นสีสีเนี่ยครับ
ถ้าสีขาวนะฮะลูกมาก็จะเป็นมีมีออกมาได้ทุกสีเหมือนกันกาแล็กซี่
ครับ โอ้
เอาแน่ไม่ได้
เมื่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเคยถามพี่พี่เล้งว่า ตอนนั้นฝนตกแล้วปลามันมันมันหลุดออก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีมีมีคนต่างประเทศมาสั่งซื้อใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็มีต่างประเทศเข้ามาซื้อนะฮะ
อืม
คราวนี้เราไม่มีจะส่งเขา
สั่งสั่งทีกี่ตัวพี่
เขาก็แล้วแต่บางทีก็ห้าร้อยตัว
โอ้โห
แล้วแต่แล้วแต่จำนวนลูกค้าก็จะสั่ง
โอ้โห
นะครับ
นะครับนี่ครับลูกค้าท่านใดนะครับนะฮะลองเข้ามาดูร้านพี่เล้งนะครับแล้วก็ลองนะฮะถ้ายังไม่มีอาชีพนะครับลองมาเพาะ เพาะปลาดูนะครับผมว่ารายได้ดีนะฮะ นะฮะผมเนี่ยจะลองเป็นครั้งแรกเลยนะฮะเนี่ย เนี่ยมาหาเลือกตัวเมียกับตัวผู้ ข้างล่างนี่ตัวเมียหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับตัวเมียนะครับ
ตัวเมียขายตัวเท่าไหร่ครับพี่เล้งครับ
ก็ตัวหนึ่งประมาณสองร้อยเหมือนกันนะครับ
อ๋อเท่ากันเลยใช่ปะ
เท่ากันนะครับ
เราจะดูยังไงเป็นตัวเมียตัวผู้ครับ
ตัวตัวเมียเขาก็จะดูหางสั้นๆ
อย่างอย่างนี้ตัวเมียตัวผู้ครับเนี่ย
โอ้อันนี้ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะครับตัวตัวเมียจะจะคีบสั้นนะฮะ
ตัวเมียจะคีบสั้นๆนะฮะ
ไอ้อย่างนี้ท้องท้องใหญ่ยังครับเนี่ยอย่างเงี้ย
ท้องใหญ่แล้วครับเพราะปลาเทียบไว้เพาะแล้วนะ
โอ้
ใช่ใช่ใช่พี่เตรียมอาหารไว้แล้วเนี่ยคุณแม่รอนานแล้วป่านนี้
คืออย่างนี้ก็สองร้อยเหมือนกันใช่ไหมครับพี่อ๋อโอเค
ใช่ครับผม
อย่างนี้ผมเลือกไอ้ตัวท้องท้องก็ก็ได้ใช่ไหมพี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ครับไปถึงวันนี้ก็พร้อมทำได้เลยนะครับ
โอ้ โหดี
เพราะผมก็เทียบเทียบไว้บ้างแล้ว
โอ้ผมตัวนี้ถ้าไม่จองอยู่ผมเอาแน่นอนแต่สวยมากเลยครับเนี่ยโอ
<laughs> คือกาแล็กซี่นะครับจะออกมา
้ สวยอ่ะ
จะจะสวยแทบทุกตัวนะฮะ กาแล็กซี่
คือเป็นปลาโชว์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นปลาโชว์นะฮะ
โอเค
ตัวนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์
คือ
copper
สายพันธุ์เนี่ยมันมาจากปลาปลาลูกหม้อไหมพี่หรือว่ามาจากปลา
มา
ยังไงครับผมอยากรู้จังเนี่ย
ตัวนี้เดิมๆก็รู้สึกจะเข้ามาจากอินโดนีเซีย
เป็นสายกัดมาก่อน
เป็นสายสวยงามกาแล็กซี่สตาร์นี่รู้สึกจะมาจากอินโดนะฮะ
อ่า
เพราะว่าแต่ก่อน ก็มีของอนุพงศ์นำเข้ามาขายแต่ซึ่งราคาก็สูงมากแต่ก่อนก็ตัวหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ พัน นะฮะหลังจากนั้นมาประมาณสักปีสองปีราคามันก็ถูกลงแต่ปลามันก็ไม่มีไม่มีจำนวนจะขายกันอย่างนี้นะครับ
โอ้โห
เพราะกาแล็กซี่
โอ้แนะนำเลยนะครับร้านพี่เล้งเนี่ยสวยทั้งสวยทั้งนั้นเลยครับ ถ้า
คือบางทีปลาคนชอบสายพันธุ์บางทีชอบไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบหางยาวบางคนก็ชอบหางสั้น แต่หางสั้นนี่เป็นปลาเกรดที่ส่วนใหญ่ส่งนอกกันเยอะตอนนี้
ครับแล้วแล้วสายสายกัดล่ะครับพี่เล้งครับ
สายกัดจะอยู่นี่ทั้งหมดนะฮะ
อ๋อโชว์ได้ครับสายกัด อันนี้เป็น
สายกัด
ลูกร้อยไหมฮะ
ลูกร้อยนะสายกัดเดิมพันทั้งหมด
ลูกร้อยนี่ตัวละกี่บาทครับ
อันนี้ตัวละร้อยนะครับผม
โอ้ตัวละร้อย ตัวสายกัดเนี่ยมันกัดได้กี่เที่ยวครับ
กัดได้ครั้งเดียวนะฮะ
ครั้งเดียวใช่ไหมครับก็คือครั้งต่อไปก็เป็นทำพ่อพันธุ์ไปเลย
ใช่ ใช่ครับ
ทำไมทำไมต้องครั้งเดียวอะครับพี่
เพราะว่าปลามันมันกัดกันนานแล้วก็ทำให้บาดแผลมันเยอะ แล้วก็ปากก็ก็จะ
เกี่ยว
ปากก็จะเสียแล้วสามารถเอามากัดอีกก็ไม่ได้แพ้เขาอยู่ดี
อ๋อเกี่ยวกับฟันด้วยนะพี่นะ
ฮะเกี่ยวกับฟันด้วย
โอ้อันนี้คือลูกลูกร้อยเลยตัวละร้อยนะครับแล้ว ปลากัดป่าล่ะพี่มีไหมครับ
ปลากัดป่ามีนะครับ
อ่าเราคอยดูปลากัดต่อเลยปลากัดป่านะครับ
เขาเรียก ปลาอีสานสายกัด
โอ้ปลาอีสาน
สายกัดนะฮะ
อ๋ออันนี้ภาคอีสานนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นภาคกลางอะตัวมันจะแดงนะพี่นะ
ภาคกลางตัวหางจะออกแดงๆนะฮะ
อ่า
ปลากัดอีสานถือว่าเป็นปลาที่ว่ากัดเดิมพันที่ว่าดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
อึดไหมพี่หรือว่า
อึดที่สุดอุดอึดมาก
อ้าวเพิ่งรู้เนี่ยคิดว่ามัน
ครับเพราะว่าไอ้พวกนี้เขาจะเล่นได้เสียเลย นะครับ
ถ้าเจอลูกลอยอ่ะ
ถ้าเจอลูกร้อยสู้ลูกร้อยไม่ได้เพราะว่าปลาลูกร้อยนี่จะเนื้อหนังหนากว่าเยอะแต่ปลาอีสานก็ถือว่า
อ๋อ
ไอ้เป็นปลาคล้ายๆกับว่าค่อนข้างจะหุ่นบางร่างเล็ก
เป็นปลา อ๋อครับ
นะครับ
มีมีมีแต่โซนอีสานใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะส่วนใหญ่ผมจะทำแต่ ไอ้กลุ่มอีสานเป็นหลักแต่ปลาปลาสวยงามมหาชัยอะไรผมก็มีหมดนะฮะแต่ผมจะเก็บไว้อีกร้านผมข้างในมีอีกร้านหนึ่ง
อ๋อข้างในนะอ่าผมนั่นแหละผมชอบไปดูข้างใน
ครับผม
อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็ตัวละร้อยนะครับ
ก็คล้ายๆกันถ้าเพาะพันธุ์ก็
เหมือนกันหมด
เอาตัวเมียเหมือนกันหมดนะฮะ
ฮะ ทุกสายพันธุ์นะครับเพาะเหมือนกันหมด
แล้วก็อ่ะครับมาดูต่อไป
แล้วก็ปลายักษ์
ปลายักษ์อันนี้ปลายักษ์ใช่ไหมครับ
ครับ
ปลายักษ์เนี่ยคนซื้อเยอะไหมพี่
ก็ก็เยอะนะฮะตอนนี้ก็ถือว่า
สวยนะผมว่านะ
ขาดตลาดด้วยนะครับปลายักษ์
โอ้โหระหว่างปลายักษ์กับ กาแล็กซี่อ่ะพี่
ถ้าปลายักษ์กับแกลเล็กซี่ใกล้เคียงกันนะครับซึ่งต่างประเทศก็จะชอบมากปลายักษ์
อืม
ก็ก็คือขายทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศได้หมดนะฮะทั้งสอง
โอ้ยอย่างนี้ผมก็ซื้อสองอย่างไปเพาะได้เลยเนี่ย
ครับ
เป็นสายโชว์นะพี่เนาะสายโชว์
ไกโชว์นะครับพวกนี้ นี่ครับประมาณ
อันนี้คือตัวเมียตัวผู้เหรอครับ
ตัวผู้ทั้งหมด อันเขาเรียกยักษ์นีโม่
อ๋อ คืออาหารก็กินพวกลูกน้ำพวกอาหาร
อาหารลูกน้ำ
เหมือนเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ไรแดงเหมือนกันหมดทุกอย่าง
เหมือนกันหมด
ถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้อาหารลูกกบได้หมดนะครับ
โอ้โหตัวนี้ขาดตลาดเลยใช่ไหมฮะ
ขาดตลาดนะฮะ
อย่างนี้พี่เล้งสมมุติว่าผมเพาะแล้วมันโตอย่างเงี้ย ก็เอามาให้พี่เล้งได้ดิ
ได้ครับ ถ้าถ้ามีโตบ้างก็มามาให้ผมช่วยก็ได้นะครับ
โอ้โหโอเคครับ
เพราะว่าของเราก็ผลิตไม่ทันเหมือนกัน
<laughs> โอ้ตัวนี้สวยนะ อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับพี่เล้ง
อันนี้ก็อยู่ระหว่างสามร้อยถึงห้าร้อยนะครับ ประมาณนี้
แล้วแต่สีตัวเลยนะฮะ
แล้ว แล้วแต่สีในตัวเขาเรียกยักษ์นีโม่
ยักษ์นีโม่
ฮะ แต่โตขึ้นกว่านี้อีกเยอะนะ
ตัวเมียก็ราคาเท่ากันใช่ไหมฮะ
ตัวเมียก็เท่ากันนะครับ
ตัวในแก้วนี่สีอะไรครับพี่เล้งครับ
ตัวในแก้วเป็นกาแล็กซี่ นะครับแต่เพียงแต่ว่า
เอาเป็น แก้วอ๋อกาแล็กซี่เหรอ
ฮะ
ตัวมันใหญ่จังพี่กาแล็กซี่ตัวนี้
ตัวใหญ่ มันพิการนะฮะตัวนี้
พิการยังไงครับ
ผมก็เลย คล้ายๆเขาเรียกปลา short body
มันคือยังไงครับปลาช็อตไป
เป็นคล้ายๆตัวงองอพวกอะไรนี่ฮะเขาจะเรียกปลาพิการ
อ๋อ
แต่ทางแต่ถ้าเป็นปลาพวก short body นี่พวกทางต่างประเทศญี่ปุ่นจะชอบมาก
อ๋อ
ได้ขายเหมือนกันนะครับผม
อ๋อ
แปลกอยู่
สวยดีนะมันแปลกดีนะพี่นะ
มันแปลกนะฮะมันมีตัวเดียวนะฮะพวกพวก short นี่
ผมขอดูตรงนี้หน่อย
อันนี้มันเหลือแต่ตัวไม่ค่อยสวยนะ ถ้าตัวสวยก็เอาไปเมื่อเช้าเอาไปเยอะ
เนี่ยกาแล็กซี่นะฮะ
ตัวนี้จะเป็นกาแล็กซี่ กาแล็กซี่ฮะตัวนี้ คือออกมากาแล็กซี่นะฮะจะไม่เหมือนกันแม้แต่ตัวเดียว ออกมาได้ทุกสีทุกแบบ
จะไม่เหมือนเลยนะ
ไม่เหมือนแม้แต่ตัวเดียวเลยนะฮะ เคยมีลูกค้ามาสั่งสิบคู่อย่างนี้เฮียขอให้เหมือนกันเป๊ะ บอกว่าไม่มีเถอะมันก็กรณีว่ามันไม่เหมือนกันแม้แต่ตัวเดียว มันจะลาย ออกคนละแบบเลย ไม่เหมือนกัน แต่ก็สวยทุกตัวอย่างนี้นะครับกรณีนี้
สวัสดีค่ะสัปดาห์นี้นะคะแพรจะพาไปพบกับการ renovate ตึกแถวเก่าย่านเกาะรัตนโกสินทร์ที่ทรุดโทรมถูกปรับลุคปลุกชีวิตให้กลายมาเป็น
โอเคครับพี่เล็กขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมครับ
นะฮะ โอเคครับ